น่าจะได้เวลาแล้วค่ะเพื่อนๆ มีกลิ่นออกมาหน่อยๆแล้ว ทุเรียนของเราวันนี้ มาลองผ่ากันดูนะคะ ว่าสุกไหม วันนี้ลูกใหญ่มาก อาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยในการ ในการปลอก ถ้าไม่สุก เราจะเอาไปทอด <laughs> อันนี้มองแทบไม่เห็นนะคะ มองไม่เห็นเส้น เส้นข้างใต้นี้เนาะ เราคงจะปอกเหมือนเดิมอะค่ะ ก็เฉาะตามร่องเหมือนเดิม อืม ยังไม่ค่อยคล่องเหมือนเดิม น่าจะสุกแล้ว หอมดู หอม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  หลังจากที่รอมาเป็น หลายวันอยู่ นี่ก็จะเป็น ภูเล็กๆด้านข้าง ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยปอกกินกันเองเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็ ให้ร้านค้าทำให้เราเลย มันง่ายดี มีดไม่คมก็ปอกยาก อันนี้ภูหนึ่งนะคะ ว้าว ชิมก่อนนะ กรอบ อืม กรอบๆมันๆ วันนี้น่าจะไม่ได้ฉ่ำ น่าจะได้แบบกรอบนะคะ <laughs> นี่ เปลือกบางมากค่ะเพื่อนๆ อืม จะให้ดูเปลือกนะคะ เปลือกเขาบางมาก อันนี้เราเจาะดูเมื่อ เมื่อวันก่อนนะ แกะเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาก่อนนะคะ จะทุลักทุเลนิดนึง นี่ ได้ทั้งหมดห้าภู เราจะแกะภูไหนก่อนดี แกะภูนี้ก่อนนะ ทุเรียนซื้อมาปอกที่บ้านก็ต้อง อาจจะเสี่ยงนิดนึงนะคะ เพราะว่า ถ้าเราดูเนื้อไม่เป็นเนาะ เราก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไง <laughs> โดนอีกแล้ว ไม่เคยเลย ไม่เคยที่จะได้ ทุเรียนลูกใหญ่ อันนี้เม็ดละ โดนเม็ดละ ดูสิ ทั้งหน้าทั้งหลัง ทุเรียนแบบนี้ต้องแกะเอาทางสัน ถ้าแกะทางนี้มันเป็นต้องเป็นทุเรียนที่สุกๆแล้วหลวมๆเนาะ อ่ะ อันนี้เรามาเปลี่ยน เปลี่ยนแผน อืม อื้อหือ เปลือกบางมากเลยค่ะเพื่อนๆ ดูเปลือกทุเรียนนะคะ แต่อันนี้จะเป็นกรอบ กรอบนอกนุ่มใน แบบนี้เลย